สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สามีได้ลงมานาตอนค่ำ ตอนค่ำจะพามาแต่ง มาแต่งกล้วยเด้อพี่น้อง กล้วย กล้วยอันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าอยู่นา แต่งยังไง วิธีแต่ง แต่งให้มันออกลูกไว แต่งให้มัน อ่า ติดลูกหลาย ติดลูกหลายพี่น้อง ติดลูกหลาย ก็แต่งก้าน แต่งก้าน แต่งหน่อ แต่งหน่อ ที่ตามี อ่า เห็น เห็นคนอื่นเขาแต่ง แต่งแล้วมันได้ผล ตามีก็เลยจะแต่ง แต่งแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ สมมุติว่ากล้วยนี่ กล้วยหนุ่ม อ่า กล้วยนี่หนุ่ม หนุ่มแล้ว มันมีหน่อขึ้นมา มีหน่อขึ้นมา นี่ต้นแม่ นี่ต้นแม่ ต้นแม่ อ่า เฮาก็แต่ง แต่งให้มัน อ่า ออก ออก ออกปีไว เฮาก็แต่งใบ แต่งก้าน ก้านพี่น้อง แต่ง แต่งอย่าให้มันเหลือ เหลือหลาย แต่งพอประมาณ ให้มันเหลืออยู่ประมาณจัก อ่า หนึ่ง สอง สาม สามก้าน สี่ก้านพี่น้อง อ่า แต่งประมาณนี้ บาดนี้หน่อ หน่อที่มันออกมานี่ สมมติว่ากล้วยหนุ่มนี่ กล้วยหนุ่มนี่ เฮาจะ เฮาจะต้องการ เฮาจะต้องการให้มันหลายจักหน่อย อ่า นี่คือกล้วย กล้วยใหม่ หลายจักหน่อย สมมุติว่ามันขึ้นมาหลาย เฮาก็อยากจ่งไว้ อยากจ่งไว้นี่ จักสอง เมื่อ เมื่อตัวนี้มันถอกว่ามันก็สิไล่ ไล่มา เพราะว่าปกติก็เอาไว้หน่อเดียวก็ได้ แต่ของตามีเห็นมันงามก็เลยเอาไว้ ตอนนี้หน่อ หน่อนี่พี่น้อง มาเบิ่ง หน่อนี่มันขึ้น หน่อนี่มันขึ้น นี่ นี่ตามีตัด หน่อนี่มันขึ้น เฮาก็ฟ้าวตัดมันไว้ ตัดมันไว้ หน่อนี่ หน่อนี่คือกันนี่ หน่อนี่ เฮาก็ฟ้าวตัดมันไว้ เพราะว่าเฮาบ่ทันให้มันขึ้นมาหลาย ให้มันขึ้นไล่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 กันไป ไล่กันไป นี่บ่ต้องไปเสียดายพี่น้อง บ่ต้องไปเสียดาย อ่า เฮาต้องการตัวนี้ ตัวนี้ถอด อ่า ออกดอกออกมา ออกออกมา ให้มันได้ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปก็เป็นตัว น้อง อ่า จะเอาไว้ตัวเดียวก็ได้ หรือจะเอาไว้สองก็ได้ นี่แต่มีเอาไว้สอง เป็นน้อง แล้วตัวสามตัวสี่เอาจะฝากมันขึ้น ฝากตัดไว้ ตัดไว้ มานี่ ถ้า ตัวนี้ถอกแล้วก็ตัวนี้ขึ้น อ่านี่แต่มีเอาไว้สองสองคือปกติเอาไว้เดียวก็ได้ แต่มันไล่กัน ถ้า ปล่อยไว้ประมาณเดือนหนึ่ง ก่อนหรือเดือนหนึ่งเดือนกว่า เขาก็จังมาตัดอีกก็ได้ ตัดเพื่อว่าตัวเสียให้มันเล็ง เล็งนอนี่กับนอนี่ขึ้น เพราะตัวนี้ถอกก็ให้มันขึ้นตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วตัวนี้ปล่อยให้เดือนถัดไป พี่น้องปล่อยเดือนถัดไป อันนี้คือวิธีแต่งกล้วย แต่งกล้วยแบบง่ายๆ แบบง่ายๆนี่ได้ผลแล้ว ได้ผลแล้ว พี่น้อง อันนี้เขาก็เอาไปลงหนองปลา อันนี้เขาก็มีอย่างอื่นเฮ็ดเขาก็เฮ็ด อ่า จะเฮ็ด เขาจะไปเฮ็ด <coughs> หมักจุลินทรีย์ ก็แล้วแต่ แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่ สำหรับ คลิปนี้ วิธีแต่งกล้วย ก็เอาไว้แค่นี้ ไว้แค่นี้พี่น้องไว้แค่นี้เห็น เห็นกล้วยมันพอดีก็เลยอยาก แต่งก็เลยอยาก อ่าเฮ็ดคลิปไปถามพี่น้องเบิ้ง เบิ้งน้ำพี่น้องเบิ้งน้ำ ทั้งที่เขากะ แต่ง แต่งได้พี่น้องแต่งได้ แต่งได้แต่งได้ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวขึ้นถอดปี ออกดอกแล้วจะพาไปเบิ่งอีกแค่นึง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับผม